เดี๋ยวเรามาอัปเดตหัวใจกันสักหน่อยเอ้ยไม่ใช่อัปเดตผลงาน
ครับผม
อัปเดตผลงานสักหน่อยครับเห็นว่าล่าสุดผลงานของคุณที่รักสารวัตรเทียเพิ่งแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการ official ไปเป็นไงบ้างครับผลตอบรับค่อนข้างดีเลยใช่ไหม <laughs> คุณมองหน้ากันแบบนี้หมายความว่ายังไงดีดีดีพี่เข้าไปดู feedback แล้วดีมาก
ดีใช่ไหมครับดี
ดีดีครับ
แต่ผมจะบอกว่าไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อ่ะดีครับดีดีน่าจะดี
ดีดีดี ในฐานะของคนที่ติดตามดีมาก feedback ดีมากไม่ว่าการจะแนะนำตัวละครที่เป็น
ครับผม
character ต่างๆใช่ไหม
อืม
ตอนที่คุณแนะนำนี่คุณแนะนำตัวแบบไหนฮะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับเลย
สวัสดีครับผม
อันนั้น อันนั้นดอกนีออนรอรักหรือเปล่า
นอกเหมือน
<laughs> คุณผิดเรื่องผิด สวัสดีครับเลยเหรอ
อินเตอร์ไปเรียนอินเตอร์มา
ผมเป็นเด็กนอก
เออเด็กนอก
สารวัตรเทียทาอ่ะเป็นไงฮะ
ก็ตาม feel ครับ
ตาม feel
ตาม feel ก็มีเล่นมุกเสี่ยวบ้างอะไรบ้างตามครีเอทีฟ
อ่า เนาะ
ใช่
ตามแบบบทที่เขาแบบว่าสร้าง character มาให้
ตาม content ตอนนั้นแล้วกันครีเอทีฟคิดมาว่าเอ้ยอ่ะเล่นคนละหนึ่งมุก
อ่า
ผมก็เอ้ยมันจะดีเหรอพี่มันตลกมากเลยนะไม่เป็นไรเป็นแบบ
เอาไว้ก่อนเป็น
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรอย่างงี้โอเคเราก็เชื่อมือคนทำงานก็เป็นรูปแบบที่ทุกคนได้เห็นแล้วกัน
ก็ออกมาดีมาก ดีมากดีมาก
ครับผม
ทำไมหน้าตาคุณเหมือนไม่ค่อยมั่นใจเลย <laughs> แต่ว่าผมไปดูมาว่า character ที่คุณบอกในนั้นก็คือคุณบอกว่าคุณมี character ที่แบบว่าอาจจะมีความเป็นแบบคาสโนวาปากร้ายหน่อยแล้วก็มีความเจ้าชู้แต่สุดท้ายอ่ะเจ้าชู้แค่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆมีแต่วอหรือเปล่าครับ ไปแล้ว
ตื่นกันแล้ว
<laughs> อ่ะกลับมาที่คุณเลยไหนๆก็ตื่นแล้วต่อเลย
ครับ ตื่นเลย
ดาบมังกรครับ
ครับดับมังกร
ตอนคุณแนะนำตัวคุณเป็นมังกรเลยเหรอ
โอ้
ยังไงนะ
ไปมังกรเลย
คุณพ่นไฟให้ดูได้ไหม
คือพ่นไฟโอ้ อู้เลยอะแบบ เป็นมังกรครับเพราะว่าชื่อมังกรผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรไงเออเล่นไปแล้วเขาก็เอาเฉยเลย
แต่มันได้เลยนะ จังหวะมันได้ผมนึกว่าแบบผมดู How to Train Your Dragon
โอ้
เขี้ยวกุดมาเลยจังหวะนั้น
อาจจะคนละเรื่องกัน ถ้าเกิดเล่นอย่างนั้นก็อาจจะคนก็อาจจะงง
งงแน่นอน
งงแน่นอน
แต่ว่าคุณแบบว่าคุณเป็นมังกรที่แบบพ่นไฟได้
คนไปได้
มีเขาด้วย
มีเขาด้วย
แต่ว่ามีเขาหรือเปล่าไม่รู้มีแต่เราสองคนหรือเปล่า
มีแต่เราสองคน
แน่แน่อันนี้แน่แน่
อันนี้แน่
อันนี้แน่ๆอันนี้ซื้ออันนี้เอาซื้อเลย
นะครับ
จังหวะหยิกเมื่อกี้เหมือนแบบว่าพระเสียงในหัวผมมาเลย
ครับ
มาแน่
พี่
มาแน่มาแน่
แล้วมา
จังหวะนี้จดมาแน่
แล้วมาจริง
ก็ดูไปลองติดตามกันได้ character ของคุณจะบอกว่าคุณใน
เราติดตาม
character ของคุณจริงๆก็คือมีความแบบเป็นสาย support ถูกไหม
ใช่แบบคือแบบรักความยุติธรรมแต่ว่ากวนมีความเหมือนกวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขี้เล่นครับผมแต่เป็นคนจิตใจดีครับ
ในเรื่อง ก็ พอจะสู้ไม้สู้มือกับสารวัตรได้
อ่าใช่ครับผม
ใช่ไหม แล้วอย่างนี้แบบว่าความยากนอกเหนือจาก character เพราะว่าเห็นบอกว่ามันเป็นเรื่องของที่คุณจะต้องรับบทเป็นตำรวจทั้งคู่มันเป็นอะไรที่มันไกลตัวคุณไหมทั้งสองคน
ครับ โอ้ไกลมากไกลมากจริงๆครับ
ไกลมากใช่ไหม
เห็นตำรวจตรงนี้นี่ผมเดินไกลเลย ผมไกลตลอด
คุณเป็นแบบเป็น feel นอกเครื่องแบบหรือเปล่าแบบว่า แบบเดินหลบปุ๊บเพื่อให้เขาไม่รู้ว่าเราเป็นแบบเป็นตำรวจกัน
เป็นเรื่องเพราะว่าเรื่องก่อนเราเป็นโจรไง เรื่องก่อนเราเป็นโจร
<laughs> คุณเป็นโจ๊กเกอร์มาก่อน
ตอนนี้มาเป็นตำรวจเลย
เออ
เราอาจจะเข้าใจในมุมมองของแบบ part การเป็นโจร
อ่าแต่ว่าเรื่องนี้คือคุณจะได้รับรู้อีกมิติหนึ่งอีก character หนึ่งเลย
อีกมิติหนึ่งที่ห่างไกลที่ห่างไกล
แล้วเป็นไงฮะ สำหรับการแบบเวิร์กช็อปคุณแบบต้องเวิร์กช็อป มากขึ้นเยอะขนาดไหนฮะในการเป็นตำรวจครั้งนี้
ผมว่า มีตารางที่เขานัดแล้วครับว่าจะต้องทำอะไร
เหมือนจะเริ่มลงตารางแล้ว
ครับ มันจะเริ่มแล้ว เริ่มลงตารางแล้วครับ
ใช่ไหมครับ
เออ
มีอะไรบ้างครับพอ spoil ได้ไหมแบบว่าตารางที่คุณต้องทำแบบเวิร์กช็อปเช่นแบบเรื่องของการเรียนรู้อาวุธปืนหรือการแบบศิลปะการต่อสู้อะไรเงี้ย
โอ้โหต้องมี
มีใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่คุณมีพื้นฐานศิลปะการต่อสู้เทควันโด
โอ้ย
โอ้ยสบาย
ไม่
ปืนคุณก็ได้
สบาย
แล้วคุณล่ะครับ
ผมยังเป็น
ตีเทนนิส
ธนูอยู่เลยอ่ะ
อาธนู
เออ ผมยังเคยธนูอยู่แต่ปืนเนี่ยผมไกลตัวมากเลย
เดี๋ยวนะ ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แต่ว่าผมว่าคุณทำได้แน่นอนเพราะคุณมีเทรนเนอร์คอยดูแลอยู่
โอ้โห
ใช่ไหม
จริงครับจริงครับ
ประกบปืนยังไงนะตอนนั้น <laughs> ผมเชื่อว่าคุณทำได้เพราะว่าจังหวะวันนั้นที่ลองถามคุณว่าถ้าสมมติเปรียบเทียบการตีเทนนิสกับยิงปืนคุณทำท่าแบบถือไม้เทนนิสเหมือนปืนได้ด้วย
ผมว่าผมทำได้ จริงเหรอครับ ก็จะได้
ได้อาจจะเดี๋ยวไปรอติดตาม
ต้องทำได้
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากนี่เห็นไหม confirm โดยคนนี้
ไม่มันก็แค่ถ่ายทำไงมันไม่ได้
อ่า
ท่าทางได้ก็พอครับท่าทางได้ก็พอ
ผมอาจจะเนาะ อาจจะมีท่าจับที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้ต้อง
อืมอืมอืม
แต่ผมชอบมุมกล้องของคุณมากเลยนะมุมกล้องที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
ไปเรียน
FPS เหรอใช่ไหมที่เป็นแบบว่ามุมที่แบบว่ามุมของมุมมองคนที่หนึ่งบุคคลที่หนึ่งในการที่แบบคุณถืออุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมมันเป็นกล้องแบบไหนอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ ลำบากมากนะพี่
Steadicam เหรอหรือว่า
ผมอะมี GoPro หนึ่งอัน
นี่ <laughs> ข้ามไว้เหรอจริงปะไม่ใช่ไม่ใช่
น่าเกลียดกว่านั้น
<laughs> มันเป็นเวไหนจริงไหมเนี่ย
ไม่คือผมซื้อที่รัดหัวแล้วกันแล้วมันมีที่ติด GoPro หนึ่งอันแล้วระหว่างซื้อผมก็เอ๊ะมันติดมือถือได้ด้วย
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยเผื่อไว้ GoPro แบตหมดแล้ววันนั้นก็หมดจริงๆ GoPro แบตหมด
ตามคาด
ผมก็เลยต้องเอามือถือซัมซุงผมนั่นแหละ แล้วมันปิดตาผมข้างหนึ่งอะเครื่องมันยาว <laughs> ใช่เพราะว่าไว้ตรงอกแล้ว
เพื่อให้มันค้ำกับตรงบริเวณนี้ด้วย
ไว้ตรง อกแล้วมันไม่เห็น
มันจะ
ก็เลยต้องเป็นบนนี้ถ้าสูงไปก็บังกล้องอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้อง
มุมไม่ได้
ปิดตาผมอยู่ข้างหนึ่งเงี้ยแล้วก็ จะโดนบ้างไม่โดนบ้าง
แต่ปกติเวลาคุณยิงนี่เป็นให้ความรู้ทุกๆคนแบบนี้มันจะต้องหลับตาข้างหนึ่งไหม
ครับ ต้องครับ
อ่า
แล้วแต่ความเซียนคนแล้วกันใช่ใช่
ถ้าคุณเสียมากคุณไม่ต้องหลับตาเหรอครับหรือว่า
ผมว่าดูว่าหวังผลอะไรอ่ะถ้าเกิดหวังเข้าเป้าอ่ะนิ่งยังไงมันก็ควรที่จะหลับตา
อ่า
เพื่อให้มันโฟกัสได้เห็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเอาแบบ โดนเป้าหมายอะเอาแบบยังไงสมมติมีคนวิ่งมาเป้าหมายโดนอาจจะต้องหลับตา
อ่าก็คือแบบระยะแบบหวังผลเลย
ใช่ใช่ แล้วแต่คนถนัด
เนาะ อันนี้คือแล้วแต่เป้าว่าเราแบบว่าเล็งว่าระยะวางผลเป็นแบบไหนแต่ถ้าแบบคุณมองเขานี่คุณสามารถหลับตาแต่เปิดใจได้เลยนะฮะ
ใช่ใช่ ปิ้ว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 
ไม่ ไม่ต้องยิงเอาใจไปเลย
ปิ้วปิ้วนะครับปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วเลย กลับมาอัปเดตหน่อย
ครับ
เมื่อวานเลยผมเห็นคุณแบบว่าไปครอบแก้วมาเป็นไงบ้างฮะอาการของการครอบแก้ว สรุปมันครอบแก้วแล้วหายหรือว่าเป็นชัตเตอร์ฮะ
เออผมก็งงอยู่ไม่จริงมันไม่หายครับ คือไม่คนละส่วนกันนะไอ้ปวดหลังปีก่อนกับปวดหลังปีก่อนผมปวดหลังล่างแต่อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเกิดจาก
อ่า คนละ
การเล่นมือถือมากเกินไป
อ่า
ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการก้มเล่นมือถือแล้วกล้ามเนื้อมันมีปัญหาตรงเนี้ยอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
ซึ่ง ก็ไปนวดก็แล้วอะไรก็แล้วซึ่งเนี่ยผมกดมันก็จะมีการกึกเกิดขึ้นแบบกล้ามเนื้อเนี่ยกึกอ่ะ
เหมือนเส้นมัน
คนนวดจะเข้าใจใช่มันจะมีกึกเนี่ยมันก็ยังกึกตลอดที
ตอนข่ยับ
ใช่มันก็จะมีความรู้
อารมณ์เหมือนคนแบบไหลติดหรือแบบช่วงกล้ามเนื้อมันติดอะไรอย่างงี้ไหม
อาจจะต้องไป กายภาพดูให้เขาใช้เครื่องอะไรช่วยดูครับถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว
เนาะ แต่ถ้ามีเวลาลองนะฮะเรามี therapist อยู่ตรงนี้ด้วย
จริงเหรอ
พี่ๆเขาจะแก้ได้ใช่ตรงที่งานของเรามีพี่ๆ therapist นะฮะนวด massage อยู่เห็นไหมจังหวะเขานวดอยู่ตรงนั้นเลย
จริงเหรอ เอ้ยดีดีดีให้เขา
เรื่องจริง
สะใจมากเลยเวลานวดหนักๆผม
กดแบบ
ตรงนั้นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
ใช่ไหม
มันมากเลย
แต่ว่าขอให้หายไวๆดูแลสุขภาพกันด้วยเพราะว่าคุณทำงานหนักกันทั้งคู่เลย
ได้เลยครับ
คุณล่ะเห็นล่าสุดมีไปปั่นจักรยานที่ไหนครับ
อยู่ ต่างจังหวัดครับ
ต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ครับไปเที่ยว
จังหวะเรารู้ใช่ไหมว่าเขา shot feel เขาจะพูดแต่เขาไม่กล้าพูดใช่ไหม ไม่เป็นไรสักที่หนึ่ง
ใช่ใช่ ไปเที่ยวสักที่หนึ่งใช่ครับผมก็ไปปั่นจักรยาน
เออ เนาะ บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีครับ
อากาศช่วงนั้นเย็นไหมฮะ
ไม่เย็นเลยครับเพราะว่านึกว่าเย็นก็เลยไป ไม่เย็น
เจอร้อนเลย
เสื้อหนาวล้วน
ดีไม่ใส่ชุดนี้ไป
ใช่ตอนแรกเฮ้ยหนาว หนาวอ่ะ เฮ้ยมันหนาวจริง
หรือมันหนาวมันหนาวแค่ที่กรุงเทพป่ะ
ไปดีกว่า ใช่
ใช่ไหม
โอ้ย
เปิดมาปุ๊บ
จ้าโอ้โหร้อน
แดดเลย
ตายแล้วเสื้อหนาวล้วน
แต่พูดถึงต่างจังหวัดเห็นล่าสุดคุณก็มีแบบปล่อยแบบเหมือน spoil ออกมาเมมเต็มด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เป็นรูปคุณสองคนอันนั้นผมแอบเดาสถานที่คือเขางูใช่ไหม
ใช่
ราชบุรี
เก่งมาก
ใช่เฮ้ย
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อุทยานหินเขางู
ครับผม
ผมเคยไปจุดนั้นมาผมเลยพอจำภาพนั้นได้
ครับผม
เป็นไงครับบรรยากาศในเมมเต็ม EP นั้นเป็น
อุ้ย
last EP ด้วย
ใช่ครับแล้วก็พิเศษมาก
โอ้ย spoil ได้ไหมสักหน่อย
เดินทางการเดินทางที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อน
การเดินทาง เฮ้ยหรือว่าจะมีการ adventure หรือเปล่า
ปั่นจักรยาน
เฮ้ยเอ้ยปั่นจักรยานใช่
ปั่นจักรยานไปจากกรุงเทพอ่ะ
ก็รูปนั้นแหละ ก็รูปนั้นแหละที่เราปั่นกันไปอะ
เอาจริงเหรอ
แล้วกว่าจะถึง
จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวไปลอง
เออ
last EP ที่แบบว่า
เป็นล่าสุด
เหนื่อยจริงๆ
เออ ครับ
แต่ว่าจะได้ดูแล้วเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเราติดตามเมมเต็มกันแต่ว่าย้อนกลับมาผลงานของซีรีส์กันหน่อยดีกว่าพอ
เร็วๆนี้ ครับผม
spoil ได้ไหมว่าเราจะได้ดูช่วงไหน ที่รักสารวัตรเทีย
โอ้
ว้าว
โอ้อันนี้ก็ ยังตอบไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใน process แบบว่าการ
เริ่
เริ่มครับเริ่ม
ม on process แต่ว่าเชื่อว่าไม่นาน
เชื่อว่า
แต่ไม่ใช่ Q1 แน่นอน
ใช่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 
มันต้องถ่ายทำ Q1 แล้วก็อาจจะลุ้นว่าจะเป็น2หรือเปล่า3
รอ
ใช่
4 5
เชื่อว่าทุกคนรอได้อยู่แล้วแหละ
Q5 เลย
<laughs> Q5 น่าจะเกินไปอีกปีนึงนะ
ก็คือปีหน้าเลยครับผม
ข้ามไปอีกปีหนึ่ง
เกินไปอีกปีนึงนะ
แต่รอได้ไหมครับ
รอได้ไหมเอ่ย แน่นอนรอได้อยู่แล้วแต่ว่าพอพูดถึงผลงานไปแล้วแน่นอนว่าวันนี้หยิ่นวอร์มาอยู่ที่นี่เรามีเกมมาให้ร่วมสนุกเช่นเคย
โอ้ย
สนุกเสมอเกมที่นี่มาเลย
ใช่
จะบอกว่ารอบนี้
ครับ
ผมดูแล้ว ทีมงานบอกว่าเป็นเกมเชาปัญญา
เฮ้ย